เย
ส้วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็จะมา react เพลงประกอบซีรีส์นะคะพลูโตนิทานดวงดาวความรักเพลงที่ 3 แล้วใช่ไหม สองเพลงที่แล้วพี่ react คนเดียวน่าสงสารมาก
ตื่นเต้นมาก ไม่รู้จะโฟกัสแบบยังไงดี
น่าสงสารมากนะคะคลิปนี้ก็ปายก็จะมา react เป็นเพื่อนพี่เอง <laughs> กับเพลงที่มีชื่อว่าพลูโตนั่นเองเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงเร็วนะ เพราะว่าสองเพลงที่แล้วก็คือเพลง ช้าใช่ไหม พี่ react ไปนะคะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงคู่อีกเช่นเคยนะคะ พี่น้ำตาลกับ ฟิล์ม
ใช่
โอเค เราไปดูกันเลยค่ะ
อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับรู้ด้วยใจเธอโคจรอยู่ที่ใดแต่ยังคิดถึงทุกนาทีเพราะคำว่ารักใช่ไหมดึงดูดใจให้เราขยับเข้าใกล้กันถึง่จะเป็นดาวพลูโต
เป็นมูด โทนสีชมพูเนาะไฟ นี
ลูกเล่น
ก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร
สวยอ่ะสองคนเนี้ย น่ารัก
พื้นที่ทั้งหมดในหัวใจของฉัน สร้างมาไว้เพื่อเธอคนเดียวเท่านั้นรู้สึกเหมือนฉันหรือเปล่าเราจะได้ใกล้กันมากกว่านี้
เฮ้ย
รู้ไหมว่าความรักเดินทางไวกว่าแสงต่อให้ระยะมันจะ
มีลูกเล่นมีลูกเล่น
ความรักเดินทางไวกว่าแสง
ไกลเท่าไรก็ไปถึงเธอ
อุ้ยแสงนี้มีใน
ไม่ว่าที่ใด ห่างแค่ตัวไม่ใช่ใจ
ซีรีส์ใช่ไหม
แต่อยู่ดาวดวงไหนก็ไม่กลัว
ไม่มีแล้วมั้ง
เอามันยังไม่ถึงนี่ใช่ไหมไม่ถึง
ก็อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับรู้ด้วยใจเธอโคจรอยู่ที่ใดแต่ยังคิดถึงทุกนาทีเพราะคำว่ารักใช่ไหมดึงดูดใจให้เราขยับเข้าใกล้กันถึงจะเป็นดาวพลูโต
อืมเครื่องเขียน
ก็ไม่ได้ไกลเท่าไร
โอ
โอ้้
ทนายเมย์สุดๆพี่ไอเท่มาก
อุ้ย สองคนนี้สวยกับสวยอ่ะทุกคนน่ารักเวลาอยู่ด้วย
รู้สึกถึงเธอ อยู่ใน
สวยน่ารัก
กัน
ทุกครั้ง
กับสวยเท่อะ
อืม
ยิ่งเห็นแค่ภาพเธอแม้ตอนหลับตาฝั
พี่ฟิล์มร้องเพลงเพราะนะเนี่ย
น ที่เคยพบเจอ
ดีดกีตาร์ได้ด้วยจะบอกให้
กับเรื่องเลวร้ายก็ผ่านไปเพราะเธอ
หรอ
เคยรู้ไหมว่าความรักเดินทางไวกว่าแสงต่อให้ระยะมันจะไกลเท่าไรก็ไปถึงเธอไม่ว่าที่ใด
ตื่นเต้นมากเลย
หากแค่ตัวไม่ใช่ใจ จะอยู่ดาวดวงไหนก็ไม่กลัว ก็อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับรู้ด้วยใจเธอ่โคจรอยู่ที่ใดแต่ยังคิดถึงทุกนาทีเพราะคำว่ารักใช่ไหมดึงดูดใจให้เราขยับเข้าใกล้กันถึงจะเป็นดาวพลูโตก็ไม่ได้ไกลเท่าไร
นี แย่งขิง เนี่ย
โอ้
<laughs>
แล้วสักวันหนึ่งฉันและเธอจะพบกันอย่างที่หวัง
ตัวนี้
เฝ้ารอคอยด้วยใจ ที่มีเธอข้างใน วันนั้นมันคงจะไม่เป็นแค่
ชอบสดใสอ่ะ
ฝัน อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับรู้ด้วยใจจะโคจรอยู่ที่ใดแต่ยังคิดถึงทุกนาทีเพราะคำว่ารักใช่ไหมดึงดูดใจให้เราขยับเข้าใกล้กัน
เพลงน่าจะมีความแบบ
ถึงจะเป็นดาวพลูโต
เชื่อมโยงกับซีรีส์
ก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่
อืม
ไม่หมายถึงเนื้อเพลงอะเนื้อเพลงมันแบบ
ก็เชื่อมโยง
เออไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็แบบหาเจออะไรประมาณนี้ไกลแค่ไหนก็รู้สึกว่าใกล้อะไรประมาณนี้
อุ้ย เสียงแบบดีด้วย
เลิศ
อืมจบเป็นที่เรียบร้อยกับ ชื่อว่าพลูโตเลยใช่ไหมคำเดียวนี่เหรอ
อืมเพลงพลูโตของน้ำตาลฟิล์มเพราะมาก
อ๋อ ก็ ใช่ คือเรา react เพลงช้าไปนะ เราอะ คนเนี้ย
ๆเราคนเดียว
เออเราคนเดียวพี่ react เพลงช้าไปก็เออเพราะมาก แล้วแบบว่าเนื้อเพลงก็เพราะอะไรเงี้ย
อืม
น้ำตาลกับ พี่น้ำตาลกับน้องฟิล์มใช่ไหมแล้วพอเป็นเพลงเนี้ยเพลงเร็วน่าจะเป็น คือมีเพลงเดียวใช่ไหมเพลงเร็ว
ไม่รู้กัน
ไม่
เขาปล่อยเพลงใหม่มาเรื่อยๆค่ะ
แน่ใจ เนอะเออเป็นซีรีส์ที่เพลงเยอะมากเลยอะ
เออยิง sniper ช่ำ
แต่ว่าแบบไม่รู้ว่าเขาแบบถ่ายอะไรยังไงแต่ว่ามันเยอะอะเยอะมากแล้วเขาก็ลองมาได้ดีมากด้วย
ๆอืม ใช่
คือมันฟังแล้วมันติดหูอ่ะคือเขาน่าจะแบบแทรกเข้าไปในแต่ละ EP อย่างนี้เนาะ น่ารัก มันดูสดใสด้วยความที่เคมีคู่นี้อ่ะเป็นเคมีที่ แบบเข้ากันตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ on อ่ะแล้วเขาก็มีกระแสตั้งแต่ เวิร์กช็อปแล้ว เออเขามีกระแสนะน้ำตาลฟิล์มเขาขึ้นแฮชแท็กนะ
ขนาดตอนถ่าย หนังสือรุ่นพลอยใช่ไหมเออยังมีแฟนคลับแบบไปเออไปจับมาจิ้นแบบในเรื่องที่เขาแบบไม่ถูกกันด้วยนะแล้วเอามาจิ้นอ่ะเออได้เฉยเลยอ่ะน่ารักมาก
อืม ยังมีจิ้นมีอะไรเนาะเออ เออ ใช่เป็นคู่ที่เคมีแบบอุ้ยตอนที่ว่า อุ้ยหลายเดือนแล้วนะที่เราทำ Good Moment อะ
<coughs> ใช่
เออ EP 1เนาะ แล้วก็ EP 2ก็จะมาเร็วๆนี้นะเพราะว่าค่อนข้างที่จะ
ใช่ในสัปดาห์มหกรรม คือหนูลงโพสไปแล้ว
แบบว่า เออ
ตื่นเต้นมาก EP ที่ 2
ต้อง ไปขุด moment เข้ามาอีกแหละแบบ moment ใหม่ๆที่แบบว่าเรายังไม่ได้ดูเนาะ
ทั้งโมเมนต์ใหม่ทั้งโมเมนต์เก่าๆด้วย
เออ เออ ในคือในตอนเนี้ยซีรีส์เราก็พยายามที่จะ react ให้ทันเนาะ ขออภัยด้วยนะคะ
พยายาม ก็คือที่แบบห่างหายกันไปแบบบางทีไม่ได้ลงปฏิบัติต่อเพราะว่าช่วงแรกคือพี่ไม่สบาย
ใช่
พอพี่ไม่สบายเสร็จปุ๊บหนูไม่สบายหนักมากตอนแรกเหมือนจะหายแล้วก็
อืม
กลับมาเป็นหนัก
ใช่ก็อยากให้นี่แหละทุกคนอากาศมันเปลี่ยนเนาะ
เลย ใช่
มันก็แบบ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
เกิดขึ้นได้ใช่อยากให้
ทางนี้ก็โอ้
แฟนๆดูแลสุขภาพด้วยไม่งั้นจะเป็นเหมือนพวกเรามันจะติดกันอะเพราะแบบสลับกันเป็นอย่างเงี้ยมันก็
ใช่
ลำบากเพราะว่าบางทีมันปวดหัวมันนั่งไม่ได้ไงทุกคน
แล้วเป็นหนักด้วยอะ เออ
มันนั่งไม่ได้บางทีมันไอออกมาก็แบบจะไม่ react อะไรอย่างเงี้ยมันก็ ไม่สะดวกไง
ขนาดตอนเนี้ยคือมานั่งเรียนก็ยังมีอาการที่แบบเหมือนจะ
ใช่เราพยายามแบบ
ไอจะอะไรอยู่เลยนะแต่ว่าเรื่องวิงเวียนศีรษะอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีแล้วแหละก็จะเหลือแค่อาการไอกับเนี่ยเสียงหนูที่แหบอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
<sighs> เออ อืม ใช่ ก็เรามาพูดถึงเพลงเมื่อกี้เนาะ
เนื้อเพลง
เป็นเพลงที่เป็นเพลงเร็วในแบบมันทำให้เราฟังแบบ เออพอฟังเพลงเศร้าไปแล้วไงเพลงช้าเพลงเศร้าอะไรเงี้ยเรามาฟังเพลง เร็ว
เศร้าตอนไหน
ว้าวมันก็เศร้าอยู่นะ
เศร้าหรอมันไม่เศร้าหรอมันก็
เอ้า ก็เรื่องราวของเจ้าหญิงไงที่พี่เคย react ไปอ่ะแบบเหมือนเขาแบบอยากให้คู่กันนิรันดร์อะไรประมาณเนี้ยเข้าใจไหมมันเป็นแบบเหมือนคำอ้อนวอนคำขอร้องอะไรประมาณนี้
อ๋อเหมือนอ๋อ เศร้าหรอรู้สึกว่าเป็นเพลงรักมากกว่า
ก็เพลงรักแต่มันมีความโรแมนติกดราม่าด้วยไง
โอเค โรแมนติกดราม่า
เอาจะไม่เศร้าได้ไง MV เขายิงปืนเนาะ
เออมันก็มีความเศร้าแหละอะแต่หนูก็รู้สึกว่ามันน่ารัก
เออ ค่ะเนาะโอเค
ค่ะเนาะ
ชนะไปเลย
เลิศสมมง
<laughs> เลิศปัง โอเคเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ฟังแล้วติดหูแล้วก็เนื้อแบบเนื้อร้องมันก็
ใช่ติดมาก
มันเพราะอยู่แล้วทุกคนพี่คิดว่าน่าจะคนเดียวกันไหมอะ แต่งอะไรเงี้ยเนาะ
เนาะคนแต่งเพลงก็คือเก่งมาก
ใช่ทำไมถึงแบบปล่อยออกมาเรื่อยๆแล้วแบบว่าต่อเนื่องอะไรเงี้ยมัน
เออ คนแต่งเพลงว่าเก่งแล้วคนทำทำนองเรียบเรียงอะไรเงี้ยเออคือเก่งมากต้องชื่นชมมากๆเลยแล้วก็
อื ม
เสียงร้องของทั้งสองคนคือแบบ
น่ารัก
เข้ากันมาก
ด้วยความสวยของเขาทั้งสองคนด้วยเวลาฟังมันเพลินหูเพลินตาอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
รื่น
น่ารักมาก
เสียงก็เพราะ
ใช่ใช่
ก็
ในเนื้อเพลงมันแบบ spoil ไหมมันรู้สึกว่าเหมือนจะสป
มันมีฉากบางฉากที่เรายังไม่เห็นใน EP ที่ผ่านมา
เออเหมือนจะมีแบบ spoil EP ต่อๆไปนะรู้สึกแบบนั้น
เออ อุ้ยเหมือนพี่โฟกัสตรงชุดมันเหมือนแต่งงานอะหรือว่ามันยังไงอะอะไรยังไงนะพี่ก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้สายนิยายแบบอ่านอะไรเงี้ยทุกคนเราก็จะดูไปพร้อมกันกับละคร
ก็อาจจะ
on air ซีรีส์ on air แล้วก็เลยไม่รู้ เท่าไหร่เนาะ แบบมันตื่นเต้นไง
ใช
พอเรามาดูอย่างนี้เรารู้สึกว่า
่
เฮ้ยรู้ว่าเขาจะแต่งงานนะอะไรเงี้ยตอนจบอะไรเงี้ย
อืม
มันดราม่ามาเรื่อยๆไงมันอาจจะต้องแบบน่าจะจบสวยแบบ สวยแบบโรแมนติกแบบเพราะว่าในเรื่องนี้เวลาเขาเล่นอ่ะเขาจะแทรกด้วยคำที่อยู่ในนิยายด้วยนะ เพราะว่า
อืม
มันมีความแบบ
เพราะว่าในเรื่องน่าจะเป็นคือในเรื่องเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการเขียนนิยายด้วยไงของพี่ไออุ่นที่แบบ เขาอยากเป็นนักเขียนนิยายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
ฉะนั้นแล้วเขาน่าจะแบบจบแบบ
อ่า
แต่งงานแบบนิยายสวยๆเลิศๆอะไรเงี้ย
เนาะอะไรแบบนั้น ใช
จบดี่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบ
ที่หนูแบบเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่า มันมีอะไรมากกว่านั้นไหมเพราะว่าในเนื้อเพลงมันบอกว่า อ่าเหมือนประมาณว่า
ขอฉ่ำ <laughs> มีความไปถึงเนื้อเพลงแล้วทุกคน
ใช่พี่เราต้องคือเนื้อเพลงมันจะ spoil หนูรู้สึกอยู่แล้วว่ามันจะ spoil เป็นยังไงว่า
อาจไม่เห็น
เนื้อเรื่อง
<laughs>
<laughs> ทวนเนื้อร้องทวนเนื้อร้องแต่นี้หนูแบบพูดในภาพรวมเลยนะว่าประมาณว่า
ไม่ก็พยายาม ทวนเนื้อร้องไงก็คือแบบ
อ่า คือแบบ คือฉากแรกใช่ไหมที่เราดูพลูโต พี่ไออุ่นอะบอกว่าพี่ไออุ่นเนี่ยเปรียบเสมือนดาวพลูโต อืมที่แบบ
เหมือนมีคนมองไม่เห็นเขาอ่ะ
เอออยู่ไกลมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีอีกฉากหนึ่งที่ เราเคยดูผ่านมาแล้วว่า เมทาวีเนี่ยบอกว่าเมทาวีเนี่ยชอบดาวพลูโต เออแล้วก็อยากเห็นดาวพลูโตอะไรเงี้ยก็นี่
คือจะได้เห็นเป็นเพื่อนกัน
ใช่แบบเขาเปรียบเสมือนว่าเขามองไม่เห็นแล้วก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ว่าก็รับรู้ถึงความรู้สึกได้ว่ามันมีจริงๆนะแต่ว่าแค่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเอง
คือเขามองไม่เห็น ใช่ ก็เหมือน ก็เหมือนเขามองไม่เห็น ไออุ่นอะไรเงี้ย
อ่า
ช่วงแรกอย่างเงี้ย
ใช่มันก็เลยเปรียบ
แต่ว่าเขารับรู้การสัมผัสด้วยหัวใจว่าเฮ้ยเขาแยกออกว่าคนนี้ เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยไง
อืม ใช่
เขารับรู้ด้วยหัวใจ
พี่ไออุ่นก็เปรียบเสมือนดาวพลูโตอะไรแบบนี้
ที่แบบคนอื่นมองไม่เห็นแต่ว่ามันยังมีแบบ
เออ
มีทวีที่เห็นอะไร
ใช่แล้วเนื้อเพลงมันก็เหมือนประมาณเมย์แบบร้องให้พี่ไอว่าเออถึงจะอยู่ที่ไหนอะ อยู่แห่งหนใดไกลแค่ไหนยังไงก็
ดูมีความรักเดินทางไปกว่าแสง
เออใช่ ไปกว่าแซง ต่อให้มันจะไกลแค่ไหนก็จะไปให้ถึงอะไรอย่างนี้
หูย react หนักมาก วิเคราะห์ฉ่ำเลย
วิเคราะห์ทำแล้วคือ
คือทุกคนเรา
เนื้อเพลงมันก็ต้องมีความหมายเกี่ยวโยงกันเกี่ยวโยงเชื่อมโยง
ใช่ เรา อย่าแบบ อันนี้คือความ
โอเคค่ะก็วิเคราะห์กันได้ไปประมาณนี้เนาะแล้วก็เราติดตามนะคะพลูโตนิทานดวงดาวความรักกันด้วยนะคะมี 12 EP ใช่ไหมก็
ตอนนี้ครึ่งแล้ว
ดำเนิน ครึ่งทางแล้วนะคะพรุ่งนี้
<laughs> คน react ถึงไหนแล้ว
เฮ้ยพรุ่งนี้อะไรล่ะคืนนี้เนี่ยก็ EP ที่
<laughs> วันนี้วันเสาร์
7 แล้ว ซึ่งเรายัง react อยู่ที่ EP ที่ 4 อยู่เลยค่ะทุกคน
ขอไปด้วยนะทุกคนเราจะตามไปให้ทัน
พรุ่งนี้ก็หวังว่าเราจะตามให้ทันนะคะ
ด้วยความเร็วแสง <laughs>
โอเคค่ะ ใครที่แบบเราติดตามเราทั้งสองคน react พลูโตนิทานดวงดาวความรักนะคะ ก็ฝากติดตามเราทั้งสองคนด้วย อาจจะไม่มีจอ <laughs> เช่นเคยก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝากตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย